หมายรับสั่งที่ เจ็ดศูนย์แปดสาม สำนักพระราชวัง ลงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายดำเกิงสุดดี ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ กราบถวายบังคมลาถึงแก่กรรม เนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือด ณ โรงพยาบาลสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขอรับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่ที่สอง ตำบลน้ำเขียว อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหีบทองลายสลักประกอบศพ หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นายดำเกิงสุดดีเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องน้ำหลวงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง หมายรับสั่งที่ เจ็ดศูนย์แปดสี่ สำนักพระราชวัง ลงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายดำเกิงสุดดี ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุวัดบ้านหนองคู อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เชิญหีบศพขึ้นรถยนต์จากบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่ที่สอง ตำบลน้ำเขียว อำเภอรัตนบุรี ไปยังเมรุวัดบ้านหนองคู หยุดรถเชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา สิบหกนาฬิกาพระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นายดำเกิงสุดดีเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายดำเกิงสุดดี ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายดำเกิงสุดดีได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวสุดดี
ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประวัตินายดำเกิงสุดดี นายดำเกิงสุดดี เป็นบุตรของนายธรรมา นางทาสุดดี เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สอง บ้านหนองคู ตำบลน้ำเขียว อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีพี่น้องร่วมสายโลหิตจำนวน หก คนดังนี้ หนึ่ง นายบุญเลิศสุดดีถึงแก่กรรม สอง นายทองแดงสุดดีถึงแก่กรรม สาม นายดำเกิงสุดดีผู้วายชน สี่ นางบุญเลี่ยมบุญมีถึงแก่กรรม ห้า นายเพิ่มสุดดีถึงแก่กรรม หก นายสมพรสุดดีถึงแก่กรรม นายดำเกิงสุดดีสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านหนองคู ตำบลน้ำเขียว อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนรัตนบุรี ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธมหาสารคาม สาขาชีววิทยา เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ได้สอบบรรจุเข้ารับราชการครู